สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ กินข้าวด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน กับข้าวก็มีประมาณนี้แหละ อะไร มีอะไรมั่ง อันนี้ก็ปลานิลทอดกับน้ำจิ้ม นี่แกงส้ม อันนี้ก็ผัดอะไรไม่รู้เนี่ย แซ่บๆด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน กับข้าวเย็นนี้ก็มีประมาณนี้แหละ เมนูเด็ดก็ปลานิลทอดนะครับ ใส่น้ำจิ้มมะนาว กินแบบบ้านๆง่ายๆกินกินกับยายคนเก่า หลานวายุก็กินข้าวแล้วครับ
ยังไม่เลย
ฮะยังไม่กิน มามามากิน หลานวายุยังไม่ได้กินครับ กินปลาไม่เป็นนะมั้ง กินแบบง่ายๆแบบบ้านๆครับ ปลาทอด ปลาที่เราไปใส่มองดักตะข่ายแล้วครับ ปลามาทอดเนาะ ทอดเลยต้องกินเลย เอาไว้นานมันไม่กรอบ ตัวใหญ่เนี่ยมันดีนะ ตัวเล็ก ดูๆแล้ว อาจจะไม่มันนะมั้ง อันนี้อาจจะเป็นตัวตัวเมียเป็นตัวผู้หรือมั้ง ไม่ค่อยมีมัน แซ่บๆด้วยกันครับ เอฟ ซี ทุกคน นนเขาชอบพริกป่น ติดตามชมคลิปใส่มองดักตะข่ายด้วยนะครับ ที่เราไปใส่เนี่ย วันนี้ก็ไปใส่อีก ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ฟาร์มหมันมันยังอยู่เหมือนเดิมไหม สำหรับครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ แซ่บๆ